คุณแจ็คกี้แอมที่เคยสงสัยเพราะเคยมีข่าวเครื่องชาร์จโทรศัพท์ไม่ดี แล้วทำให้โทรศัพท์ระเบิดเลยคิดว่าคุณภาพเครื่องชาร์จก็สำคัญนะครับ คืองี้ คุณภาพเครื่องชาร์จสำคัญไม่เท่าแบตเตอรี่ เออ เพราะเครื่องชาร์จมันเป็นแบบนี้นะ เครื่องชาร์จก็คือคุมไฟและจ่ายไฟถูกไหมคุมไฟจ่ายไฟ เครื่องชาร์จที่ทำงานได้ไม่ดีคือคุมไฟแล้วจ่ายไฟไม่นิ่ง ไอ้คุมไฟจ่ายไฟไม่นิ่งจ่ายจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเนี่ย มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ ส่วนใหญ่อะไอ้เครื่องชาร์จที่ไม่ค่อยดีอะคือมันจะชาร์จไม่เข้าเพราะโทรศัพท์อะมันจะมีระบบเช็คไฟเข้าก่อนว่า ไอ้ไฟที่เข้าอะมันดีไหมถ้าไฟไม่ดีมันปิด อุปกรณ์ไฟฟ้า มันมีค่าของพลังงานในการวิ่งเข้าอ่ะ ถ้าถ้าพลังงานวิ่งเข้าไม่ดีมันจะปิด เพราะถ้าพลังงานวิ่งเข้าไม่ดีที่มันไม่ปิดถ้าที่มันปิดเพราะว่ามันกลัวแบตเตอรี่ไม่ดี เออ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเครื่องชาร์จไม่ดีมันจะถูกบล็อกตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ให้เอาไฟเข้า แต่ทีนี้ถ้าคือเครื่องชาร์จที่ปกติเครื่องชาร์จโง่ๆก็จ่ายไฟเท่าเดิมอ่ะยิงมาห้าโวลต์ก็จ่ายห้าโวลต์ห้าโวลต์ห้าโวลต์จ่าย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 เข้าไป เครื่องรับก็เปิด หลักการมีแค่นั้นเปิดก็ใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟเข้าไป ทีนี้พอลิเธียมของคุณมันอยู่ในในแบตเตอรี่อ่ะที่มันไม่ดีพอใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟใส่ไปเรื่อยๆปุ๊บมันเริ่มร้อน หรือแม้กระทั่งแบตเตอรี่เก่า หรือแม้กระทั่งในเครื่องอ่ะมีการ process ตลอดคือเราไม่ได้ปิดเครื่องปิด เอ่อพวก ไอ้พวกอะไรอ่ะ พวกขยะในเครื่องเราไม่ได้ล้างมันเครื่องมัน run ตลอดไงแบตเตอรี่ในเครื่องมันก็ร้อนพอแบตเตอรี่มันร้อนตลอดมันก็เสื่อม มันเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ทำให้ ซี พี ยู มันวนอยู่ตลอดเวลา แล้วแบตเตอรี่ก็ถูกดูดพลังงานไปตลอดเวลา แบตเตอรี่มันก็เสื่อมเร็ว เพราะฉะนั้นเครื่องชาร์จชาร์จไฟเข้าไป ส่วนใหญ่ที่มันระเบิดก็เพราะแบตเตอรี่ แต่โอเค เครื่องชาร์จก็เป็นส่วนหนึ่งคือส่วนของความไม่สบายใจมากกว่า เพราะหลักการของอิเล็กทรอนิกส์มันคืออย่างนั้นอ่ะ คือถ้าไฟเข้าไม่ดีมันปิด อืม เท่านั้นเองเลย เพราะว่าเครื่องชาร์จโง่ๆมันจะทำงานได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีการปรับแรงดัน ไม่มีการลดความร้อน ไม่มีการปรับเพิ่มลดกระแสไม่ไม่มี มันจ่ายเท่านั้นนะฮะ แต่ก็อย่างว่ามั่นใจในแบรนด์เนมก็ยังดีกว่านะครับ มั่นใจในแบรนด์เนมก็ยังดีกว่า เพราะมันมีจังหวะโบ๊ะบะ เทวดาตกตกสวรรค์มันมีจังหวะซวย จังหวะพอดีเลย ไฟที่เข้าแบบแย่อะไรอ่ะดีที่สุดของของการจ่ายไฟแย่ไอตัวไอตัว gate เปิดพอดีอะไรอย่างเงี้ย ดีที่สุดของแย่นึกภาพไหมคือถ้าแม่งแย่กว่านี้มันจะไฟไม่เข้าอ่ะ คือแม่งดีที่สุดของแย่ <laughs> เข้าได้ เออนั่นก็คือจังหวะเทวดาตกสวรรค์ละเขาเรียกว่าซวยนะครับ